สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เจก็รวบรวมชุดเจ้ามือสะดุ้งนะคะ สรุปบนล่างนะคะ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ มาเริ่มต้นที่อาแปะนะคะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ สรุปนะคะ บน ฟันที่ 6 นะคะ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 และ 69 นะคะ สรุปชุดล่างนะคะ 2 ตัว 33 35 37 39 43 45 47 49 83 85 87 และ 89 นะคะสำหรับแนวทางอาแปะนะคะ มาต่อที่ใบนี้นะคะหนุ่มโคราชนะคะ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ บนและล่างเลยนะคะ 34 35 38 45 48 และ 49 นะคะ แนวทางหนุ่มคนโคราชนะคะ ไปต่อที่แนวทางลุงแป้นนะคะ 2 พค 64 นะคะ 3 ตัว 079 2 ตัว 79 58 89 และ 40 3 ตัวท้าย 677 และ 467 นะคะท่านผู้ชม มาต่อที่ชุดสรุปบนล่างของอาจารย์อำนวยนะคะ 310 313 350 353 360 363 510 513 550 553 560 563 บน 10 13 50 53 60 63 53 57 73 77 ล่างนะคะท่านผู้ชม มาต่อที่แอดอนันตชินนะคะ ให้ 9 ชุดนะคะ 2 ตัว 07 09 05 17 19 15 77 79 และ 75 นะคะสำหรับแอดอันตชินนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้า 56 ตรงๆเลยนะคะสำหรับแอดอันตชินนะคะ อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันนะคะท่านผู้ชม มาต่อที่ธ.สุริยะนะคะ บนนะคะวิ่งที่1นะคะ512และ12นะคะ งวดที่ผ่านมาเขาให้บนวิ่งที่6และ3ตัว3 6 5 2ตัว6 5และเข้าตัวกลับนะคะ56นะคะสำหรับธ.สุริยะนะคะท่านผู้ชม มาตามต่อของคนคอหวยนะคะ3ตัวบนนะคะ129 529 239 029 059 039และ025นะคะ เอาไปรวยนะคะมีตัวแถมนะคะ29 39 25และ59นะคะ มาตามกันต่อนะคะเลขวิ่งสายทหารนะคะ ฟันที่8นะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ85 58 81และ18นะคะ ไปต่อที่แนวทาง @พิมนะคะรัฐบาลไทยนะคะ703 541 389 03 70 73 41 51 54 89 38 39 13กันนะคะ34 10วิ่งที่0และ3นะคะ งวดที่ผ่านมา877นะคะท่านผู้ชมก็ได้โต๊ดนะคะและก็2ตัวนะคะตรงๆเลยนะคะ สำหรับ @พิมนะคะอย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณานะคะใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ มาดูที่แนวทางชุดนี้นะคะบุญนำพาวาสนาส่งนะคะ เด่นที่ล่างนะคะ00 02 04และ50 84 86 87 90 54 64 67และ82เน้นนะคะ00 02 04และ50นะคะ มาตามดูแนวทางชุดเจ้ามือสะดุ้งนะคะ2พฤษภาคม2564นะคะกลับ3ตัวบนนะคะ810 018นะคะ2ตัวนะคะ92และ29นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ